สวัสดีค่ะ พี่ญาญ่าจากประเทศอังกฤษค่ะขออนุญาตถอดแว่นแป๊บนึง <laughs> เท่มากนะคะ วันนี้นะคะพี่ญาญ่ามาแบ่งปันเช่นเคยค่ะ วันที่ 4 แล้วเนาะวันนี้พี่ญาญ่ามาในหัวข้อ self talk อย่างไรให้หุ่นพังปังได้ แถมสามารถที่ดึงดูดเงินได้ด้วยค่ะทุกคนค่ะนะคะ ไม่ใช่ว่า self talk อาจจะให้หุ่นดีอย่างเดียว มันยังดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราได้ด้วยค่ะทุกคนนะคะ หลายๆคนนะพี่ญาญ่าเริ่มเลยนะ หลายๆ คนอยากหุ่นดีมาก หลายๆ คนอยากหุ่นสวย อยากมีเงิน อยากรวยอุ้ยปรารถนามีเงินเยอะๆ รวยเหมือนคนอื่นเขา แต่ใช้ภาษาที่พูดกับตัวเองไม่ได้ไม่ถูกต้องเลย ค่ะ อ๋อ ขวดข้างหลัง อ๋อ อันนี้คือ อ๋อ อันนี้หรือว่าข้างหลัง ข้างหลัง ข้างหลังพี่ญาญ่านี่นะคะ ก็จะเป็นเจลค่ะ เจลทาเล็บค่ะ พี่ญาญ่าเปิดร้านเล็บอยู่ที่ประเทศอังกฤษค่ะ อันนี้คือเจลทาเล็บนะคะ the gel bottle นะคะ มีสีหลากหลายให้ลูกค้าเลือกนะคะ100กว่าสีพี่ญาญ่าแล้วหรือถ้าเป็นขวดอันนี้ก็จะเป็นขวดที่พี่ญาญ่าดื่มน้ำนะคะ มันก็จะมีบอกว่า8โมงนะถึงเที่ยงแล้วก็ นะคะเที่ยงถึง6โมงเย็นนี่คือเวลาที่เราดื่มน้ำนี่อันนี้คือ 2 ลิตรนะคะเราก็ไปเติมอีกรอบรอบ 2 ก็ 2 เป็น 2 ลิตรนี่คือดื่มในแต่ละวันนะคะ และหลังจากนั้นพี่ญาญ่าก็ดื่มพี่ญาญ่าดื่มน้ำก็ประมาณ2ถึง3ลิตรต่อวันนะคะ ก็จะประมาณ 2 ลิตรครึ่งประมาณนี้ค่ะ ก็จะทำให้สุขภาพเราดี ขวดเล็กๆ ด้านหลังก็คือเจลค่ะ <laughs> คุณสุปานีขวดเล็กๆด้านหลังคือเจลที่ เวลาที่ลูกค้ามาเลือกสี อ๋อ ตอนแรกคิดว่าน้ำหอม <laughs> ไม่ใช่ค่ะ เป็นขวดเจลค่ะ เวลาที่ลูกค้ามานะคะ เขาก็จะเลือกสีนะคะทาเล็บมือเล็บเท้านะคะ เป็น gel polish ค่ะนะคะ เป็น gel polish อยู่ข้างหลังนะคะ แต่ถ้าเป็นเจลที่ได้นานก็จะเป็นขวดแบบนี้นะคะ อยู่ในกระปุกแบบนี้นะคะอันนี้ทาอยู่ได้นานนะคะ อยู่ได้4ถึง 12 อาทิตย์เลยนะคะ ถ้าอยู่ในขวด แต่ถ้าอันนี้นะอยู่ได้ประมาณ 4 อาทิตย์ อยู่ได้ประมาณ 1 เดือนค่ะ นั่นแหละนะคะ ตอนแรกคิดว่าน้ำหอม <laughs> ไม่ใช่น้ำหอมค่ะนะคะ วันนี้นะคะพี่ญาญ่าก็มาแบ่งปันนะคะหลายๆ คนอยากหุ่นดี อยากหุ่นสวย อยากมีเงิน อยากดึงดูดเรื่องราวดีๆ มาสู่ชีวิตตัวเอง อยากมีแฟนดีๆ อยากมีแฟนรวย อยากถูกหวยถูกลอตเตอรี่ อยากทุกอย่างทุกคนอยากหมดเลย ในสิ่งดีๆ แต่เวลาที่ใช้คำพูดนะใช้คำพูดมันกลับตรงกันข้ามทุกคนคะใช้คำพูดตรงกันข้ามนะบางคนบอกว่าฉันอยากสวยชัก ฉันอยากหุ่นดีมาก แต่เวลาพูดกับตัวเองอุ้ยชาตินี้กูคงบ่ผอมหรือบางคนก็บอกว่าอุ้ยนะฉันว่าอดอาหารเนี่ยยากแล้วนะลดน้ำหนักยากกว่าอีกอ่ะบางคนใช้คำพูดแบบนี้หรือบางคนอยากรวย อยากรวยมาก แต่กูว่าชาตินี้กูจนตลอดชาติไม่มีวันรวยอ้าวเห็นไหมภาษาที่พูดกับตัวเองมันตรงกันข้ามกับพี่น้องแมวกับสิ่งที่เราปรารถนากับสิ่งที่เราอยากได้ มันก็เลยไม่ได้สักทีเห็นไหม พระเจ้ากำลังจะส่งมาให้แล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังจะส่งให้แล้วเอาจะได้ให้ถูกหวยแล้ว แต่มันกลับพูดกับตรงกันข้ามกำลังจะได้แล้วก็บอกว่าชาตินี้กูคงไม่ถูกหวยซื้อกี่ใบก็ไม่เคยถูก ชาตินี้จะถูกไหมไม่ถูกค่ะแล้วก็บางคนก็บอกว่าอุ้ยอยากผอมอยากหุ่นดี บอกตัวเองว่าคงอ้วนตลอดชาติ ชาตินี้คงไม่มีวันผอมอ้าวไม่ผอมค่ะอ้วนต่อไปเนี่ยจะเป็นแบบนี้ภาษาที่เราพูดกับตัวเอง ภาษาที่เราใส่ไว้ในหัวเราให้จิตใต้สำนึกจำ เป็นภาษาที่มันแย่ เป็นภาษาลบ เป็นพลังงานลบ เป็นภาษาที่มันไม่สามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรานะคะ มันเป็นภาษาที่ไม่เสริมสร้างพลัง เป็นภาษาที่ขาดพลังนะคะ ไม่ทำให้เรามีพลังไปต่อได้นะ เป็นภาษาแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เวลาที่เราอยากดึงดูดสิ่งดีๆ ปรารถนาสิ่งไหนนะคะ ให้เราพูดให้มันเป็นความจริงเลยในสิ่งที่เราอยากได้ อยากรวยก็พูดเลยว่าฉันอะรวยแน่ในชาตินี้ฉันรวยนะยังไงก็รวยนะฉันสวยฉันรวยมาก คือพูดให้มันแบบที่เราอยากจะเป็นแบบที่เราอยากได้เลย อย่าไปพูดตรงกันข้าม เราพูดสิ่งไหนเราก็จะได้สิ่งนั้นนะคะเพราะฉะนั้นภาษาจึงสำคัญ และวันนี้พี่ญาญ่าก็พาเรานะคะมานำเสนอภาษาที่มันถูกต้อง และภาษาที่จะพาชีวิตของเราเปลี่ยนนะคะก็คือการ self talk กับตัวเองนะพี่ญาญ่ามี2เทคนิคมาแบ่งปัน2เทคนิคมาแบ่งปัน นอกจากจะทำให้เราหุ่นสวยหุ่นดีแล้ว เรายังสามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเรา สวัสดีค่ะน้องหญิงคนสวย เรายังสามารถดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราได้นะคะ ไม่ใช่เฉพาะทำให้เราหุ่นดีหุ่นสวยเท่านั้น ดึงดูดเงิน ดึงดูดทุกอย่างที่เราปรารถนา แต่เราต้องใช้ภาษาให้มันถูกต้องนะคะ ภาษาจะต้อง เป็นภาษาพลังบวก เป็นภาษาที่สามารถที่จะทำให้เราไปต่อได้ ไม่ใช่ทำให้เราหมดพลังค่ะทุกคนคะนะคะพี่ญาญ่ามีเทคนิคดีมาบอกต่อความผอมความรวยนะคะ วันนี้2เทคนิค เทคนิคที่1เลยค่ะ ก็คือการ self talk กับตัวเอง การ self talk กับตัวเองคืออะไรพี่ญาญ่าก็คือการเว้ากับเจ้าของนะพี่น้อง ขอบคุณจ้าน้องหญิง ก็คือการพูดกับตัวเอง พูดกับตัวเองเป็นภาษาที่มันมีพลังสร้างสรรค์ไม่ใช่พลังลบกับพี่น้องนะไม่ใช่พลังลบเป็นภาษาที่สร้างสรรค์ทำให้เราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราได้ไม่ใช่เป็นภาษาที่ทำให้เราหมดพลังหรือว่าลบพลังจากเราเป็นภาษาที่ดีนะเป็นภาษาที่ดีกับตัวเรา เราอยากเป็นคนแบบไหน เราอยากได้แบบไหน ให้เราพูดในสิ่งที่เราปรารถนา อย่าพูดตรงกันข้าม พูดในสิ่งที่เราต้องการ บางคนนะคะอยากรวยแต่กับพูดว่าชาตินี้จนตลอดชาตินะเห็นไหมมันตรงกันข้ามทำไมไม่บอกเลยว่าฉันรวยได้ ฉันรวยได้แน่ในชาตินี้ คนอื่นรวยได้ฉันก็รวยได้ เราต้องพูดภาษาที่มันสร้างสรรค์ที่จะให้เราไปต่อได้ ไม่ใช่ภาษาที่มันตัดพลัง ภาษาที่มันทำให้เราไปต่อไม่ได้ เพราะฉะนั้นนะคะเลือกพูดภาษาที่ดีที่จะทำให้ชีวิตของเราดี เราอยากเป็นแบบไหน เราปรารถนาแบบไหนเราไปดูนะคะเอาอยากมีรถอยากมีบ้านอยากรวยอยากหุ่นสวยอยากหุ่นดีเหมือนคนอื่นให้เราพูดในสิ่งที่เราอยากจะเป็นพูดในสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นคือเว้าง่ายๆพี่น้องภาษาบ้านเขาเว้าในสิ่งที่เจ้าของอยากได้บ่แม่นเว้าในสิ่งที่เจ้าของบ่อยากได้พี่น้องนะคะพูดในสิ่งที่เราปรารถนาพูดในสิ่งที่เราต้องการเท่านั้นนะคะอย่างเช่น ฉันสวยและรวยมากฉันหล่อมาก นะฉันหล่อมากใครเห็นฉันรักฉันสนับสนุนฉันทุกคนฉันน่ะเป็นคนกินฉันน่ะเป็นคนโชคดีกินยังไงก็ผอมกินยังไงก็ไม่อ้วน ก็พูดลักษณะนี้ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงิน ฉันหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรก็สำเร็จง่ายๆสบายๆ ฉันหุ่นดีมาก ฉันหุ่นดีมากทำยังไงก็ประสบความสำเร็จ ฉัน มีแต่คนรักคนสนับสนุนฉันสวยและรวยมากฉันเก่งฉันหล่อฉันฉลาด ฉันมีสมองอัจฉริยะพูดในสิ่งที่ตัวเองอยากได้นะฉันค้าขายเจริญรุ่งเรืองเงินในบัญชีฝากของฉันเติบโตทุกธนาคาร ฉันมีลูกค้าเต็มร้านคิวยาวจนถึงปากซอยพูดไปค่ะพี่น้องอยากได้อีหยังพูดไปอุ้ยร้านนวดของฉันคิวยาวถึงปากซอยอุ้ยร้านเล็บของฉันคิวยาวเต็มลูกค้าเต็มไปหมดเลยเข้าคิวเอ้ามันเป็นจริงค่ะเราพูดแบบไหนก็เป็นแบบนั้นพี่ญาญ่าคิวยาวข้ามปีนะคะไม่ว่าจะมีโควิด หรือไม่นะพี่ญาญ่าก็ยังคงนะมีลูกค้าเยอะเหมือนเดิมแล้วก็มีลูกค้าประจำลูกค้าที่คือลูกค้าที่ซื่อสัตย์กับเรามี loyal customer แบบนี้มีคนที่เขารักเราสนับสนุนเราเพราะเรา ใส่ภาษาที่ดีนะคนอื่นจะว่ายังไงก็ช่างคนอื่นจะบอกว่าอุ้ยขายไม่ดีลูกค้าไม่มีแต่พี่ญาญ่าบอกกับตัวเองเสมอไม่ว่าเศรษฐกิจยังไง จะเป็นยังไงเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็ช่างแต่เศรษฐกิจของฉันดีดีนะร้านเล็บของฉันดีดีลูกค้าเยอะก็จะพูดแต่สิ่งที่ตัวเองปรารถนามันก็เป็นจริงพี่น้องเพราะว่าปากเรามีวาจาสิทธิ์ไม่ว่าเราจะพูดอะไรออกไปเป็นจริงทุกประการนะคะ ในแต่ละวันทุกสถานการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราล้วนแต่เราเป็นคนสร้างมันขึ้นเพราะเราคือผู้สร้างเรามีมือพรสวรรค์มีปากมีทุกอย่างเราสร้างขึ้นมาในแต่ละวันเราดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาในชีวิตของเราเราดึงดูดคนไม่ดีเข้ามาดึงดูดคนดีเข้ามาเพราะตัวเราเราส่งคลื่นออกไปนะส่งคลื่นออกไปจากความรู้สึกของเราอารมณ์ความรู้สึกเมื่อไหร่ที่เราอารมณ์ดีมีความสุขเราจะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามาแต่เมื่อไหร่ที่เราหัวเสียหงุดหงิดอารมณ์ร้ายอารมณ์โกรธนะอารมณ์ที่มันไม่ดีอารมณ์ลบเราก็จะดึงดูดเหตุการณ์ไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเราเราคือต้นเหตุเราคือคนที่สร้างทุกสิ่งทุกอย่างให้เกิดขึ้นในแต่ละวันเราไม่สามารถไปโทษคนอื่นว่าคนโน้นคนนี้ทำไม่ใช่ตัวเราเราไม่สามารถที่จะไปโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่าเพราะสิ่งศักดิ์สิทธิ์น่ะทำให้ฉันเป็นชีวิตแบบนี้ทำให้ฉันมีชีวิตแบบนี้ไม่ใช่ เราเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของเราเอง เพราะฉะนั้นเลือกภาษาที่มันถูกต้องพูดแต่สิ่งที่เราปรารถนาพูดแต่สิ่งที่เราอยากได้ ภาษาที่ถูกต้องเป็นภาษาที่มีพลังบวก ภาษามีพลังบวก ภาษาที่ทำให้เรามีความสุขทำให้เรามีพลังที่จะไปต่อนั่นคือภาษาที่เราต้องพูดกับตัวเอง ฉันเป็นคนมีความสุขที่สุดในโลกฉันเป็นคนมีความสุขที่สุดในโลกเลย ฉันเป็นคนโชคดี ฉันเป็นคนโชคดีมาก กินอะไรก็หุ่นดีหุ่นผอม ฉันเป็นคนหุ่นดีมาก ฉันหุ่นดีมากนะ พูดทุกวันทุกวัน เดี๋ยวมันก็เป็นจริงค่ะ อะไรที่เราพูดบ่อยๆ อะไรที่เราปรารถนา อะไรที่เราพูดย้ำๆซ้ำๆ รู้สึกกับมัน สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นจริงนะ เราสร้างมันตรงนี้แล้วมันจะเกิดในมือของเรา เพราะฉะนั้นเลือกพูดเลือก self talk ในสิ่งที่เราอยากจะเป็นสิ่งที่เราปรารถนาเท่านั้น นี่คือเทคนิคที่หนึ่งค่ะ เทคนิคที่สองค่ะก็คือเห็นภาพตัวเอง เห็นภาพตัวเองเลย เราอยากหุ่นดีก็เห็นภาพตัวเองในเนี้ยนะคะ เห็นภาพตัวเองในเนี้ยว่าเราหุ่นดีแล้ว หุ่นยังไม่ดีหรอกอ้วนอยู่ แต่รู้สึกว่าตัวเองหุ่นดีแล้วในนี้ แล้วก็มีความสุข รู้สึกว่าตัวเองหุ่นดี หุ่นสวย หุ่น slender มีซิกแพคนิดๆมีร่อง 11 มีร่อง 11 ชัดเจนหุ่นสวยมาก เอวนี่เอวกิ่วแมงกินูน เอวเล็กลงเอวคอด หุ่นสวยสะโพกผาย อ้าว คิดไปเลยนะแล้วรู้สึกว่าเรารวยแล้ว ถ้าเราอยากรวยเรารู้สึกในนี้ไม่มีใครมาหัวเราะเราไม่มีใครมาด่าว่าเราได้ ไม่มีใครรู้กับเรา เราคนเดียวที่รู้ตัวเอง เราสร้างความสุขตรงนี้ สร้างสิ่งที่เราปรารถนาตรงนี้ เมื่อไหร่ที่เราสามารถเห็นภาพในหัวของเราได้ มันจะเกิดขึ้นจริง แต่ต้องรู้สึกซ้ำๆย้ำๆทุกวัน วันละ3นาที3นาทีทุกวัน ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เอามารู้สึกแล้วก็มีความสุข เมื่อไหร่ที่เรายิ้มมีความสุขกับสิ่งที่เราคิดในหัวของเรา คิดไปไม่มีใครฆ่าเราหรอก เรานี่แหละจะสร้างชีวิตของเราเอง คิดไปไม่มีคนรู้กับเราหรอก เรารู้ในหัวของเรา เรารู้แล้วมีความสุขกับตัวเอง เห็นภาพเลยอยากหุ่นดี เห็นภาพตัวเองหุ่นดี หาคนที่หุ่นดีแล้วมาดูบ่อยๆบ่อยๆ แล้วเราจะเกิดภาพเองนะ หรืออยากได้เงินก็หาภาพเงินที่มันเยอะๆมาดูบ่อยๆบ่อยๆ มันก็จะเห็นในหัวเอง เห็นรู้สึกว่าตัวเองหุ่นดีแล้วนะคะ ไปเดินไปเที่ยวนะ เห็นเราไปเที่ยวต่างประเทศกับครอบครัวกับคนที่เรารัก เดินจูงแขนแฟน เดินอยู่ชายหาด ใส่บิกินี่สวยๆ นึกในใจนึกในหัวเรารู้สึกมีความสุขนะ อยากมีแฟนก็รู้สึกเลยว่ามีคนรักแล้วไปเที่ยวต่างประเทศทุกประเทศเลยได้ไปกับแฟนหรือไปกับครอบครัวนะเห็นว่าตัวเองอยู่ในบ้านที่มันสวย บ้านที่เราปรารถนา เรานั่งอยู่ตรงนั้น เราไปนั่งกินข้าวกับครอบครัวเสียงจานช้อนนะรู้สึกอย่างนั้นเลย แล้วก็รู้สึกถึงมือเราลูบเฟอร์นิเจอร์ลูบโซฟาอุ้ยพูดแล้วพี่ยาย่าขนลุกพี่ยาย่าทำนะลูบโซฟาไปแล้วรู้สึกว่าหนังมันนุ่มจังได้กลิ่นแฟนเราตัดหญ้าหลังบ้าน กลิ่นหญ้าโชยมาอุ้ยฝนตกแล้วได้กลิ่นดินกลิ่นหญ้าโชยมาให้มันรู้สึกถึงแบบนั้น รู้สึกแล้วมีความสุข รู้สึกว่าเราได้นั่งในรถ เอ้าเรายังขับมอไซค์ไม่เป็นไรขับมอไซค์ก็รู้สึกเลยว่าเราได้ขับ BMW หรือขับรถเบนซ์โอ้โหนุ่มจังเลยนึกเบาะนุ่มจังเลยแล้วรู้สึกไปไม่มีใครว่าอะไรเราได้ เพราะเรารู้สึก ในมโนเอ้าใครจะบอกว่ามึงมโนมึงมโนมโนแต่มันมีความสุขอะไม่ทำให้ใครเดือดร้อนเราก็ทำไปแล้วสักวันมันจะเป็นจริงนะเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกอินฟินบ่อยๆความจริงจะปรากฏปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกอินฟินว่า เราได้ไปนั่งอยู่ที่บ้านที่เราปรารถนาแล้วเราได้ไปนั่งในบนรถที่เราปรารถนาแล้วเราอยากมีแฟนเรารู้สึกว่าเราเดิน คู่กับแฟนจูงแขนแฟนเดินตามชายหาดเราไปเที่ยวต่างประเทศไปเที่ยวประเทศไหนประเทศอังกฤษอ้าวก็เห็นเลย ลอนดอนอายที่เป็นชิงช้าใหญ่ๆรู้สึกเลยว่าไปนั่งตรงนั้นกับแฟนเห็นวิวประเทศอังกฤษลอนดอนสวยมากอ้าวไปสะพานนะก็ เห็นไปอ้าวไปฝรั่งเศสก็รู้สึกว่าเราได้ไปยืนนะที่ตรงนะ หอนะเอ้ยเขาเรียกว่าอะไร ที่ปารีสนะเราได้ไปยืนตรงที่ เขาเรียกว่าอะไรจำไม่ได้พีระมิดพีระมิดอย่างนั้นหรือเราไปเที่ยวอิตาลีอย่างเงี้ยนะ คือเรารู้สึกเราไปหาภาพในอินเทอร์เน็ตแล้วก็มานะทำแบบนั้นนะพี่ญาญ่ายังได้มาอยู่ประเทศอังกฤษหรือพี่ญาญ่าหาภาพประเทศอังกฤษมาแล้วก็รู้สึกอินฟิน พูดภาษาอังกฤษไม่เป็นหรอกแต่ฝึกพูดที่หน้ากระจกแล้วรู้สึกมีความสุขว่าเอ้ยได้พูดภาษาอังกฤษนะก็พูดกับตัวเองหน้ากระจกนั่นแหละพี่ญาญ่าก็ทำจนพี่ญาญ่าเจอแฟนได้แฟนเป็นคนอังกฤษได้มาอยู่อังกฤษพี่ญาญ่ารู้สึกทำแบบนี้แค่6เดือนเองพี่ญาญ่าได้มาอยู่ที่ประเทศอังกฤษตอนนี้มันมาอยู่ตั้งแต่ปี 2009 2008 มาเที่ยว 2009 มาอยู่จนกระทั่งตอนนี้ 2022 เห็นไหมเพราะเราตอนนั้นไม่รู้หรอกว่าตัวเองใช้กฎแรงดึงดูดไม่รู้ว่าตัวเองสายมโนด้วยเป็นคนที่ชอบคิดแล้วก็เห็นภาพแบบนี้นะคือเราต้องทำแล้วรู้สึกมีความสุขพี่ญาญ่าทำก่อนนอนนะตอนที่เรากำลังจะนอนเรานั่งสมาธิแล้วนั่งสมาธิบอกรักขอบคุณร่างกายแล้วเวลาที่เรานอนพี่ญาญ่าก็จะรู้สึก ว่าเรารู้สึกแบบที่เราปรารถนาสวัสดีค่ะพี่เดียวสวัสดีค่ะเรารู้สึก ในสิ่งที่เราปรารถนาก็คือคนอื่นจะว่ามโนแต่มโนแล้วเราได้สิ่งที่เราปรารถนาจริงๆเราสมควรที่จะทำเพราะไม่มีใครรู้เรื่องกับเราว่าเรามโนเราไม่ได้ไปบอกใครเราแค่คิดในหัวเราทุกวันทุกวันวันละ3นาที2นาทีคิดทุกวันน่ะคิดทุกวันแล้วก็มีความสุขยิ้มมีความสุขกับเราอ้าวเราทำให้ตัวเองมีความสุขอ่ะมันดีกว่าที่เราทำให้ตัวเองทุกข์ถ้าเราทำให้ตัวเองทุกข์เราเนี่ยบาปนะ ร่างกายของเราตัวเราอยู่กับเรามาตั้งแต่เกิดเราต้องทำให้เขามีความสุข เรามโนแล้วมันดีมีความสุขกับตัวเราใช่ค่ะพี่เดี่ยวมโนในด้านดีมโนไปเลยนะบางคนอะ มโนแต่มโนในด้านลบนะอ้าวผัวฉันไปมีเมียน้อยแน่เลยเฮ้ยมันกลับดึกมันต้องไปมีเมียน้อยแน่เลยมันกลับดึกมันต้องไปเที่ยวกับผู้หญิงอ้าวเห็นไหมเรายังมโนเลยแล้วมันก็เป็นจริงเห็นไหมแต่ว่าเราเปลี่ยนมโนด้านนั้นมาเป็นด้านบวกโอ้โหเงินหลั่งไหลมาเงินมันเยอะมาก เงินเยอะมากลูกค้าเยอะมากมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแล้วเรามโนแบบนี้โอ้โหได้บ้านหลังใหม่อีกแล้วได้รถใหม่อีกแล้วคือมโนแบบนี้มีความสุขหรืออยากไปเที่ยวประเทศไหนก็เอาเที่ยวทิปเห็นไหมที่เขาพูดว่าเที่ยวทิปอ่ะโอ้ได้ไปเที่ยวปารีสแล้ว เห็นหอไอเฟลโอ้โหมีความสุข คือมโนไปเที่ยวหอไอเฟลไปเที่ยวนะไปเที่ยวที่ไหนให้เรานึกถึงภาพ ที่เราปรารถนาหรือไปเที่ยวซันโตรินีก็เห็นภาพที่พี่ญาญ่าก็มโนนะไปเที่ยวซันโตรินีจนได้ไปนะก็เห็นภาพที่มันมีตึกสีขาวสีฟ้าสวยๆเราไปอยู่ตรงนั้นแล้วเรารู้สึกแล้วมีความสุขทุกวันทุกวัน เราจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแล้วสิ่งที่เรามโนมันจะเป็นจริงแต่เราต้องรู้สึกอินฟินกับมันรู้สึกมีความสุขอ่ะรู้สึกมีความสุขสนุกไปกับมันนะเฮ้ยก่อนนอนอ่ะมา จินตนาการมโนเห็นภาพให้ตัวเองมีความสุขเมื่อไหร่ที่เรามีความสุขอินฟิน เราจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตของเรานะไม่ต้องถามว่าตอนไหนไม่ต้องถามว่าเมื่อไหร่แค่รู้สึกสนุกไปเดี๋ยวมันก็มาเดี๋ยวมันก็เป็นจริงมันได้นะในสิ่งที่เราปรารถนาเราอยากเป็นแบบไหนอยากได้อะไรอยากไปเที่ยวต่างประเทศอยากไปประเทศไหนอยากไปเที่ยวชายหาดชายทะเลอยากมีแฟนก็มโนสิว่าไปเที่ยวชายหาดกับแฟนจูงแขนกันไป เตะน้ำในทะเลเดินเหยียบทรายที่มันเปียกน้ำอ่ะรู้สึกทรายสากๆที่ขาเข้าซอกขาก็คิดไปแล้วมันรู้สึกอ่ะเนี่ยพี่ญาญ่ายังขนลุกเลยพูดนะรู้สึกแล้วเราจะได้จริงอ่ะทุกคนคะนะลองทำดูเพราะตอนนั้นพี่ญาญ่า ไม่รู้จักกฎแรงดึงดูดเลยแต่ ตัวเองมโนทุกวันคือเห็นเพื่อนได้แฟนฝรั่งก็มโนทุกคืนว่าเฮ้ยฉันอะได้พูดฝรั่งก็พูดในความคิดของตัวเองอะฮัลโหลฮัลโหลคือพูดแต่ก่อนที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ก็พูดในความคิดมโนของเราแล้วก็เฮ้ยฉันได้ไปเที่ยวนะขึ้นไปที่ ลอนดอนไอก็เป็นเหมือนกับชิงช้าใหญ่ๆนะนั่นแหละก็คิดก็พูดแล้วก็พูดกับแฟนอย่างเงี้ยคือยังไม่มีหรอกแต่พูดรู้สึกว่าแฟนเป็นฝรั่งพูดไปพูดมาไม่ถึง6 เดือนได้มาอยู่ประเทศอังกฤษมันคือฝันเลยค่ะพี่น้องมันไม่ใช่ว่าเราทำแล้วมันไม่ได้แต่เราทำเราสนุกอ่ะเรารู้สึกสนุกแต่เราไม่รู้ว่ามันคือกฎแรงดึงดูดเราเป็นคนทำแล้วพี่ญาญ่ารู้ว่าเอ้ยต้องทำยังไงก็คือใส่ความสุขมีความสุขลงไปแล้วเราจะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาจริงๆนะเหมือนฝันเลยทำแบบนี้แค่6 เดือนพี่ญาญ่าได้มาอยู่ประเทศอังกฤษนะคะพี่ญาญ่าได้มาอยู่ที่นี่ยังนึกว่าเฮ้ยทำไมมาได้แล้วพอมาเรียนกับครูสิตา ใช่ค่ะพอได้มาเรียนกับครูสิตาพี่ญาญ่า get เลยถึงบางอ้ออ๋อ ฉันสายมโนนี่ว่าพี่ญาญ่าอยากได้อะไรพี่ญาญ่าก็จะเอาภาพมาดูดูแล้วหลับตาดูแล้วหลับตาจนรู้สึกเห็นภาพนั้นได้แล้วก็คิดแล้วก็คิดคิดนะคิดในหัวด้วยความสุขนะไม่ใช่ซีเรียสนะด้วยความสุขใช่ค่ะจินตนาการค่ะพี่เดียวนะด้วยความสุขสนุกอ่ะคือเรารู้สึกสนุกกับมันมันเป็นจริงว่าเสือก็ต้องเสือค่ะพี่น้องถ้าไม่ได้มาเรียนกับครูสิตานี่ก็คงงงว่าทำไมเรามาอยู่ประเทศอังกฤษได้เพราะเราไม่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้พูดภาษาอังกฤษไม่ได้แล้วก็ไม่รู้จักคนที่ใครที่เป็นฝรั่งหรือไม่รู้จักคนประเทศอังกฤษเลยนะคะแล้วก็ไม่รู้ด้วยจะได้แฟนประเทศอังกฤษยังไงพอพี่ญาญ่าจินตนาการแบบนั้นพี่ญาญ่าเห็น เห็นเพื่อนเขาได้แฟนฝรั่งแล้วอยากได้แฟนฝรั่งเพราะตอนนั้นพี่ญาญ่าโสดนะหย่ากับแฟนแล้วนะคะโสดอยู่มาปีเอ้ยโสดมา 5-6 ปีนะคะแล้วก็ เราก็อยากมีแฟนเป็นฝรั่งกับเหมือนเพื่อนเราก็คิดมโนเลยมโนเลยนะมโนว่าเราได้แล้วเดี๋ยวพูดภาษาอังกฤษนะพูดไปพูดมาทำอยู่นั้นประมาณเดือนกว่าอยู่ๆลูกก็บอกว่าเฮ้ย แม่หนูทำหนูเอารูปแม่ลงในคอมพิวเตอร์ให้นะแล้วพี่ญาญ่าก็ไปเจอสมุดคู่สร้างคู่สมตอนนั้นมีคู่สร้างคู่สมนะเขามี Date in Asia ตอนสมัยโน้นนะสมัยนี้ก็ยังมีแต่คู่สร้างคู่สมไม่มีแล้วพี่ญาญ่าก็ดู เขาให้หาแฟนฟรีพี่ญาญ่าก็เฮ้ยเข้าไปดูแล้วพี่ญาญ่าเอารูปเข้าไม่ได้ตอนนั้นเล่นคอมพิวเตอร์ไม่เป็น ลูกชายนะ10 ขวบหรือ9 ขวบบอกว่าแม่ไปถ่ายรูปมาเดี๋ยวหนูเอาใส่ให้พี่ญาญ่าก็ไปถ่ายรูปแล้วเอาพาลูกก็เอารูปใส่ให้นะแล้วพี่ญาญ่าก็มีรูปขึ้นในนั้นและก็ได้พูดกับฝรั่งมาพูดด้วยเยอะเลยมากเลยค่ะเยอะมากไม่รู้ประเทศไหนบ้างแต่พี่ญาญ่าตั้งใจว่าฉันต้องเป็นประเทศอังกฤษเพราะเราพูดเราดูแต่ประเทศอังกฤษก็จะมีนะคนเป็นประเทศอังกฤษมา2 คนนะมา2 คนแล้วอีกคนนึงเขาจะเอาแต่เราอย่างเงี้ยคือเขาไม่เอาลูกเราแต่อีกคนนึงก็คือสตีฟในตอนนี้เขาสามารถดูแลลูกเราได้สามารถที่จะพาลูกเรามาอยู่ได้ด้วยเนี่ยเราก็เลยเลือกคนนี้นี่ไงคือมันเป็นกฎแรงดึงดูดจริงๆแต่ว่าพี่ญาญ่าไม่รู้จนมาเจอครูสิตานะแล้วก็ได้เรียนรู้แล้วอ๋อฉันใช้พลัง จักรวาลนี่หว่านั่นแหละถึงได้มาอยู่พูดแล้วขนยังลุกเลยนะแล้วครูสิตาบอกว่าเราได้อะไรแบบไหน ให้เราทำแบบเดิมพี่ญาญ่าก็ทำค่ะแล้วพี่ญาญ่าก็ได้ร้านเล็บนี่มาเห็นไหมพอมาอยู่ที่ประเทศอังกฤษนะพี่ญาญ่าก็ได้ร้านเล็บมาก็ใช้ลักษณะแบบเดียวนะคือเรารู้สึกว่าเราอะเป็นเจ้าของร้านเล็บแต่ตอนนั้นเราไม่ได้เป็นเจ้าของร้านเล็บเราเช่าเขาอยู่เราเช่าโต๊ะเขาอยู่เป็นเดือน สมัยก่อนโน้นเดือนละ5สมัยก่อนโน้นเป็นเดือนนะนั่นแหละเขาให้เช่าเดือนละ50 ปอนด์ตอนนั้นมันคือแค่โต๊ะเล็กๆเนี่ยนั่นแหละเราก็รู้สึกว่าเราเป็นเจ้าของแล้วนะคือเวลากลับบ้านก็รู้สึกว่าเนี่ยฉันเป็นเจ้าของพูดแต่ว่าฉันเป็นเจ้าของร้านเล็บเป็นเจ้าของร้านเล็บใช้แล้วก็มโนว่าเอ้ยเป็นเจ้าของร้านทำนู่นทำนี่เองหมดก็ได้เป็นจริงๆคือมันเป็นสิ่งที่เราถ้าเราปรารถนาสิ่งไหนเราใส่ความรู้สึกมีความสุขสนุกกับมันลงไปมันได้กับทุกคนคะว่าแต่เราปรารถนาสิ่งไหนนะคือเราอยากเป็นแบบไหนคนเรามันไม่เหมือนกันเราอยากมีเป็นเจ้าของธุรกิจอย่างนี้เราก็ทำแบบนี้จนเราได้เป็นเห็นไหมคะว่ามันใช้ได้สิ่งที่ครูสิตาสอนมาทุกอย่างนะหรือครูบาอาจารย์ทุกคนสอนมาล้วนแต่เป็นสิ่งเดียวกันแต่อยู่ที่การนำเสนอของแต่ละคนที่แตกต่างกันนะแต่ครูสิตาพี่ญาญ่าเรียนกับครูสิตาทำไมเพราะว่าครูสิตาสอนเข้าใจง่ายสอนเป็นภาษาที่ง่ายๆบ้านๆเราก็เข้าใจง่ายเราก็ทำได้ทุกคนคะ สุดยอด ขอบคุณมากค่ะ พี่เดี่ยวขอบคุณค่ะนะอุ้ยพี่ญาญ่ามายาวเลย เอาพี่ญาญ่านะคะเพิ่งเลิกงานตอนนี้เดี๋ยวแฟนนั่งรออยู่เดี๋ยวพี่ญาญ่านะคะเนี่ยสิ่งที่มาแบ่งปันนะ พูดแล้วยาวเลย ได้เยอะเลยนะ ทุกคนจะได้ สิ่งที่พี่ญาญ่าพูดในวันนี้ได้หมดเลยกับพี่น้อง ผู้ใดเอาไปเฮ็ดผู้นั้นก็ได้ ผู้ใดเชื่อผู้นั้นก็ได้ เชื่อนะคะไม่ได้เสียเงินสักบาทกับพี่น้อง เสียเงิน0 บาทลองเอาไปเฮ็ดเบิงสิ่งที่เอื่อยสอน สิ่งที่เอื่อยแนะนำบ่แม่นสอน สิ่งที่เอื่อยแนะนำจากประสบการณ์เจ้าของลองเอาไปเฮ็ดเบิงค่ะ มันอาจสิซอยหมู่เจ้าได้ลองดูค่ะทุกคนนะคะสำหรับวันนี้นะคะพี่ญาญ่าลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ ไปแล้วค่ะพี่น้องแมวบาย